ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงราย เดี๋ยวต้าพาชิมพามาที่ร้านป้าแสง อันนี้นะคะเราไปเห็นจากใน tiktok บอกเลยว่าแม่ค้าร้านนี้คงไม่ธรรมดา คือจุดสนใจสนใจแม่ค้าก่อนจ้าและอาหารจะตามมาอาหารร้านนี้เขาก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยจับต้มเลือดหมูผัดซีอิ๊วราดหน้าอาหารตามสั่งแถมยังมีเครื่องดื่มด้วยในราคาเพียง ยี่สิบ บาท มาจ้ามาพร่ำพรรณนาเยอะแยะแล้ว เรามาดูหน้าแม่ค้าน่ารักน่ารักสวยๆกันดีกว่า นี่คือแม่ค้าของร้านป้าแสงชื่อน้องบวยนะคะ ใครอยากมาชิมฝีมือน้องบวยนะคะ แนะนำมาเลยค่ะว่าร้านนี้เขามีทุกอย่างให้เราเลือกสรรเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวก๋วยเตี๋ยว ราคาอาหารร้านน้องนะคะ ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบ บาท เครื่องดื่มอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ร้านเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะคะ หยุดวันพุธเมนูที่เราสั่งวันนี้ก็จะเป็นต้มเลือดหมูกับข้าวนะคะ กินแล้วอู้อร่อย มีเครื่องดื่มเย็นๆคอยบริการอีกจ้า พิกัดร้านไปโรงเรียนปิติศึกษาตรงไปอีกประมาณ สามร้อย เมตร ก็จะเจอร้านน้องเขาเลยจ้า มีป้ายบอกทางอยู่ ใครมีร้านอื่นแนะนำเมนมาบอกด้วยจ้า